ก็เป็นคลิปรีวิว Silver Rally นะครับ วิธีหาเรลลี่ให้กดเข้าไปที่แท่นบูชา จากนั้นกดไปหน้าที่ 2 แล้วก็เลื่อนมาล็อกที่ 2 ครับผม มันจะมีให้แลกโดยใช้หิน 300 หินนะครับ ก็สามารถแลกมาเล่นได้เลย โดยที่ร่างที่ 1 จะโจมตีเป็น C Hashtag โดยการโจมตีปกติ และโจมตีเป้าหมายที่มี HP เยอะที่สุด และก็ยังมี damage อีกหนึ่งจังหวะด้วย แล้วก็เพิ่มเกราะให้ตัวเอง และก็เพิ่มโทสะให้ตัวเอง 25%และก็ส่วนของ ulti นะครับทำการโจมตีแบบหมู่ หลังจากการโจมตีนั้นจะมี damage เสริมอีกหนึ่งครั้ง พร้อมกับลดเกราะของศัตรูและก็ฟื้นฟู 75 โทสะให้แก่ตัวเอง และก็ 25 โทสะให้แก่เพื่อนร่วมทีม ส่วนเรลลี่ร่าง 2 นะครับ ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันลด stack ครับ มันจะเน้นไปที่ stack สาย P แทน อันนี้ผมว่าอย่าเพิ่งขึ้นเลยดีกว่า มาที่เรลลี่ร่าง 3 ครับ โจมตีเป้าหมายที่มีโทสะเยอะที่สุด และทำการลดโทสะ 100%และจากนั้นก็มี damage ที่ 2 ด้วยครับ และก็ยังเพิ่มโทสะทั้งทีม 25%ส่วน ulti ของแรลลี่นะครับ โจมตีศัตรูทั้งหมด มีเอฟเฟกต์ระเบิดหนึ่งรอบ และก็เอฟเฟกต์หมุนอีกหนึ่งรอบ เพิ่มโทสะให้แก่ตัวเอง 75%และก็เพิ่มให้เพื่อนร่วมทีม 25%และก็ buff โล่ลดความเสียหายให้แก่ทุกตัวในทีม โดยที่ฮาคิที่ต้องใช้คือ 28 นะครับ โดยที่ที่เด็ดของแรลลี่นะครับ จะอยู่ที่ skill ของแรลลี่ถึงเวล 10 โทสะเริ่มต้นจะอยู่ที่ 25%และถ้าหากศัตรูติดเผาไหม้ก็จะทำให้โดนการโจมตีแรงเพิ่มเป็น 30%ถ้าคุณมีผลจรวด 7 ดาวเลเวล 10 คุณก็จะสามารถเปิด turn แรกได้เลย เพราะผลจรวด 7 ดาวเลเวล 10 บวก 75%พร้อมกับ passive แรลลี่เลเวล 10 รวมเป็น 100%พอดี สรุปของแรลลี่นะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าหากมีพวกหนวดขาวมีพวกอะไรตัวที่โหดๆกว่าพวกแชงอะไรก็เล่นยากครับ แต่ก็ถ้ายังไม่ตัวพวกหนวดขาวพวกแชงก็สามารถเล่นได้ยาวๆอยู่นะ ตีบอสก็ดีทำอะไรก็ดีครับ ผ่านดันก็ง่ายครับ ก็แนะนำครับอีกหนึ่งตัว